สวัสดีครับ JEK DIY ทำเองได้ที่บ้านกลับมาพบกันแล้วนะฮะ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการใช้มัลติมิเตอร์ดิจิตอลเบื้องต้นนะฮะ จากที่ผมเคยทำคลิปนะครับวิดีโอการใช้มัลติมิเตอร์ ดิจิตอลเบื้องต้นไปแล้วนะครับ แต่ว่าเป็นคนละตัวกันนะฮะ แต่หลักการก็จะคล้ายๆกันนะครับ แต่ตัวนี้จะมาขยายความละเอียดในการวัดเพิ่มขึ้นอีกหน่อยนะฮะ มาเริ่มต้นกันตั้งแต่ ใส่แบตเตอรี่เลยนะฮะ ตัวนี้นะครับคือแบตเตอรี่ของ มัลติมิเตอร์ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ผมซื้อมาประมาณ100กว่าบาทนะครับ100ต้นๆนะฮะ ซื้อได้ตามร้านค้าราชดาทั่วไปนะครับ มาใส่แบตเตอรี่กันเลยนะฮะ ทีนี้จะใช้ถ่าน 9 โวลต์นะครับ 9 โวลต์ในการเลี้ยงนะฮะ นี่ใส่ไม่ยากครับ ใส่ตามขั้วบังคับอยู่แล้วนะฮะ เริ่มต้นเสียบสายเลยนะครับ สายสีดำนะครับ เสียบเข้า คอมนะครับ ตัวนี้จะเป็น เรียกว่าคอมมอนนะครับ แล้วก็สายสีแดงนะครับ เข้าตัวนี้นะครับ V โอห์มแล้วก็สัญลักษณ์ไดโอดนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการเปิดสวิตช์ครับ ฟังก์ชันแรกนะครับจะเป็นฟังก์ชันวัดไดโอดนะครับ คือตัวนี้นะครับ แล้วก็ ฟังก์ชันต่อไปก็จะเป็นฟังก์ชัน ในการวัด นี่นะครับวัดพวกความต้านทานนะครับคือตัวนี้นะฮะ มาดูกันเลยครับ ย่านการวัดแรกนะครับวัดได้สูงสุด200โอห์มนะครับ ย่านที่2นะครับ วัดได้สูงสุด 2K โอห์มนะครับ ย่านที่3ครับวัดได้สูงสุด 20K โอห์มครับ ต่อไปครับวัดได้สูงสุด 200K โอห์มนะครับ ตัวนี้วัดได้สูงสุด2เมกะโอห์มนะครับ และก็วัดได้สูงสุด20เมกนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับวัดได้สูงสุด200เมกะโอห์มนะครับตัวนี้ เริ่มต้นที่วัดไดโอดนะครับ สายสีดำนะครับจับที่ขาแอโนดนะครับ สายสีแดงจับที่ขาแคโทดนะครับ อันนี้นะฮะ นี่วัดจะไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าสายสีแดงนะครับจับที่ขาแอโนด สายสีดำจับที่ขาแคโทดนะครับ จะขึ้นนะครับ ถ้าขึ้นในลักษณะนี้นะครับแสดงว่า ไดโอดดีนะครับจะขึ้นอยู่ครั้งหนึ่งนะครับแบบนี้เรียกว่าไบแอสตรงนะครับ ดูนะครับสลับกันจะไม่ขึ้นนะครับ นี่ครับ ไดโอดดีครับ แล้วก็ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะครับของย่านการวัดไดโอดนะครับก็สามารถที่จะวัดความต่อเนื่องหรือว่าวัด ว่าต่อหรือขาดได้นะครับ แบบนี้นะฮะ ผมจะใช้ทำการวัดฟิวส์นะครับ นี่คือฟิวส์ดีนะครับวัดอย่างนี้นะฮะ นี่นะครับฟิวส์ดีนะครับ แบบนี้คือฟิวส์ที่ใช้งานได้ดีนะครับ ฟิวส์ปกตินะครับไปนะครับคือฟิวส์ที่ขาดนะครับ วัดจะไม่ขึ้นนะครับ นี่นะฮะ ถ้าขึ้นแบบนี้ก็คือฟิวส์ขาดนะครับ ดูย่านการวัดต่อไปนะครับ ย่านวัด200โอห์มนะครับ ถ้าย่านการวัด200โอห์มนะครับ เรานำ R นะครับตัวต้านทานนะครับ ที่มีค่า220นะครับ มาวัดก็จะไม่ขึ้นนะครับ เราต้อง เลือกย่านการวัดกับ ตัวต้านทานที่เรามาวัดให้ถูกต้องเหมาะสมกันนะครับย่านนี้นะครับวัดได้สูงสุด200โอห์มนะครับตัวนี้220โอห์มจะวัดไม่ได้นะครับ เราก็ต้อง วัดในย่าน R ที่ไม่เกิน200นะครับ นี่นะครับ R ตัวนี้นะครับ นี่ R ตัวนี้ R 100โอห์มนะครับ R ตัวนี้ R 100โอห์มนะครับมิเตอร์อ่านได้ 98.4 นะครับตัวนี้นะฮะ นี่นะครับวิธีการวัดนะครับ ต่อไปนะครับย่าน 2K นะครับ220 โอห์มนะครับมาวัดนะครับก็จะวัด นี่นะครับก็จะได้เป็น218นะครับ อันนี้คือย่าน 2K นะครับตัวนี้ตั้งแต่200โอห์ม จนถึง 2K นะครับ นี่วัดได้นะครับ สังเกตว่าจะวัดขึ้นเป็นจุดทศนิยมนะครับเป็น 0.218 นะครับ แต่จริงๆแล้วก็เป็นการแปลงหน่วยของมิเตอร์เองนะฮะเพราะว่าเราวัดในย่าน 2K นะครับ เราเอา R 200 โอห์มมาวัดนะครับก็เลยได้เป็นจุด218นะครับ ครับ เรามาดูย่านการวัด 2K กันเลยนะครับ กรณีนี้นะครับผมจะเอา R15K นะครับ มาวัดในย่าน 2K นะครับ มาดูกันว่ามิเตอร์จะอ่านได้ไหมครับ ดูนะครับผม ครับ สังเกตว่ามิเตอร์นะครับจะไม่ขึ้นค่านะครับ เพราะว่าเราวัดไม่เหมาะสมกับย่านนะครับ R15K นะครับก็ต้องวัดในย่าน 20K นะครับถึงจะวัดได้นะครับ ก็ค่าก็จะขึ้น ตามหน้าปัดของมิเตอร์เลยนะครับ 14.9 โอห์มนะครับ ตัวนี้ ก็ถือว่าวัดในย่านที่เหมาะสมนะครับ วิธีการวัดก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับผม ครับเรามาดู R ตัวต่อไปนะครับ ที่ผมจะใช้ในการวัดในย่าน 2K นะครับ มาดูกันนะครับว่า จะวัดขึ้นหรือเปล่านะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าจะวัดไม่ขึ้นนะครับ ย่านนี้นะครับจะวัดไม่ขึ้น เราลองเปลี่ยนมาอีกย่านหนึ่งนะครับย่าน 20K นะครับ ย่าน 20K ก็วัดไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับ ย่าน 200K ก็วัดไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่า R ตัวนี้นะครับ จะเป็น R ที่มากกว่า 200K นะครับ เรามาดูกันนะครับ ครับผมก็เลยทำการเปลี่ยนนะครับมาที่ย่าน2เมกนะครับ เพราะว่า R ตัวนี้นะครับเป็น R ค่า 560K นะครับ เราจะใส่ในย่าน 20K 2K หรือว่า 200K ก็ จะไม่ขึ้นนะครับเลยต้องเปลี่ยนมาเป็น ย่าน 2 เมกนะครับก็จะอ่านได้ .552 นะครับ ก็คือ 560K นั่นเองนะครับสำหรับรูปแบบการวัดของมิเตอร์ตัวนี้นะฮะ การวัดไฟ DC เลยนะครับ ย่านนี้นะครับจะวัดไม่เกิน 2 โวลต์ DC นะครับ แล้วก็ ตัวต่อไปนะครับจะวัดไม่เกิน 20 โวลต์ DC นะครับ ย่านนี้นะครับจะวัดได้ไม่เกิน 200 โวลต์ DC นะครับ แล้วก็ย่านสูงสุดนะครับที่วัดได้ก็คือ 1,000 โวลต์ DC นะครับตัวนี้ สำหรับย่านการวัดนี้นะครับก็จะเหมาะกับ พวกถ่านไฟฉายนะครับถ่านนาฬิกานะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะ เป็นถ่าน 1.5 โวลต์นะครับเราก็วัดในย่าน 2 โวลต์นะครับ นี่นะครับสายลบสายสีดำนะครับคือจับที่ขั้วลบนะครับ นี่นะครับ สีแดงจับที่ขั้วบวกนะครับ 1.6 นะครับตัวนี้มิเตอร์อ่านได้ 1.6 นะฮะ ถ่านตัวนี้มี 1.6 โวลต์ DC นะครับ ถ้าเกิดเรา วัดถ่าน 9 โวลต์นะครับในย่าน 2 โวลต์นะครับ นะครับ นี่นะครับบวกลบ นะครับก็จะวัดไม่ขึ้นนะครับก็จะกลายเป็น เลขหนึ่งก็คือ over นะครับ เราต้องตั้งย่านให้มันเหมาะสมกันนะครับ นี่นะครับ20โวลต์นะครับ วัดได้9โวลต์นะครับตัวนี้ฐานมีไฟอยู่ 9.32 โวลต์นะครับ เราวัด ไฟที่มากกว่า20โวลต์เราก็ตั้งที่200โวลต์นะครับถ้าเราวัดไฟที่250โวลต์ DC นะครับเราก็ตั้งที่ 1000 โวลต์นะครับ ดูสังเกตว่าสัญลักษณ์ HV นะครับจะขึ้นมานะครับแสดงว่า มีไฟที่สูงนะครับ ต้องระมัดระวังนะครับถ้าเกิน200ขึ้นไปนะครับ จะขึ้นเป็น HV นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับตัวนี้นะฮะผมมีแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์นะครับตัวนี้ นี่นะครับ นี่นะครับแบตเตอรี่12โวลต์นะครับ แบตเตอรี่12โวลต์ เราก็ตั้งที่ นี่20โวลต์นะครับ20โวลต์ขึ้นนะครับ ขั้วบวกตรงนี้ นี่นะครับก็อ่านค่าได้ 12.7 นะครับสำหรับแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวตั้งที่200โวลต์ก็ได้นะครับก็จะอ่านค่าได้เหมือนกันนะครับ แต่ต้องตั้งแต่20โวลต์ขึ้นมานะฮะ มาดูย่านการวัดต่อไปนะครับ เป็นย่านการวัดไฟ AC นะครับคือไฟกระแสสลับนะครับที่เราใช้ตามบ้านนะครับ ตัวนี้จะ วัดได้สูงสุด นะครับ700โวลต์นะครับ วัดได้สูงสุด200โวลต์นะครับ วัดได้สูงสุด20โวลต์นะครับ วัดได้สูงสุด2โวลต์นะครับแล้วก็วัดได้สูงสุด200มิลลิโวลต์นะครับฝนตกแล้วนะครับตอนนี้ ต่อไปเราจะมาวัดไฟกระแสสลับกันนะฮะ ดูสัญลักษณ์นะครับที่ขึ้นนะครับจะเป็น HV แสดงว่าเป็นไฟ สูงนะครับแล้วก็อันตรายนะครับ ตั้งไว้ในย่าน700โวลต์นะครับตัวนี้สูงสุดจะวัดได้ที่700โวลต์ AC นะครับคือกระแสสลับนะครับคือไฟบ้านนะครับตัวนี้จะเป็นอันตรายได้นะฮะ วิธีการวัดก็พยายามนะครับจับในส่วนที่เป็นฉนวนนะครับคือตัวนี้นะฮะ แล้วก็ ใช้แค่ปลายนะครับมิเตอร์นะครับจิ้มลงไปนะฮะ ตัวนี้นะครับจะไม่มีขั้วนะครับไฟ AC นะครับ วัดยังไงก็วัดได้นะครับ ลองดูนะครับว่ามิเตอร์จะขึ้นเป็นแบบไหนนะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับขึ้น 225 โวลต์ AC นะครับ ตัวนี้นะฮะนี่นะครับ ครับนี่คือไฟ AC นะเดี๋ยวจะลองวัด AC ไฟต่ำให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับนี่คีบไปเลยครับ ตัวนี้นะฮะ นะครับ มาดูนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวผมเสียบปลั๊กก่อนนะครับ นี่นะครับ ไฟที่อ่านได้ก็จะเป็น 15 โวลต์นะครับ 15.5 นะครับ หลักการนะครับก็จะเหมือนกันทุกย่านนะครับใช้ย่านที่เหมาะสมนะครับกับสิ่งที่เราจะวัดนะครับผม เรามาดูย่านการวัดตัวเก็บประจุกันนะครับ หรือว่าคาปาซิเตอร์นะครับตัวนี้ วิธีการเสียบสายนะครับ ก็จะต้องใช้จุดต่อเสียบสายคนละอย่างกันนะครับ ถอดนะครับออกมาเสียบในจุดที่ เขียนว่า มิลลิแอมนะครับ หรือว่าตัวตรงตัว F นะฮะดังรูปนะครับ ผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ก็ให้หมุนสวิตช์เลือกนะครับ มาในย่าน 2 ไมโครนะครับ ตัวนี้คาปาซิเตอร์ผมนะครับเป็นค่า 0.1 ไมโครฟารัดนะครับ ตัวนี้ก็จะวัดอยู่ในย่านของ 2 ไมโครนะครับ จะวัดได้จุด176นะครับ จุดในย่าน 2 ไมโครก็จะเป็นจุด176 ไมโครนะครับ เป็น 0.1 ไมโครนะครับตัวนี้ ย่านนี้ก็จะวัดได้สูงสุดคือ 2 ไมโครฟารัดนะครับ ถ้า C ที่ค่ามากกว่านี้ก็จะต้องตั้งขึ้นมาในย่านที่สูงขึ้นนะครับ คาปาซิเตอร์ตัวต่อไปนะครับจะเป็น ชนิดเซรามิกนะครับ หรือที่เรียกว่า C กระป๋องนะครับ จะมีค่าอยู่ที่ 1 ไมโครนะครับ ความจุ 1 ไมโครฟารัดนะครับทนแรงดันที่ 50 โวลต์นะครับ ก็จะใช้ย่าน 2 ไมโครนะครับ ก็จะวัดขึ้นนะครับ 1.2 ไมโครฟารัดนะครับ ตัวนี้ ค่าก็จะได้ตามหน้าปัดที่แสดงของมิเตอร์นะครับ วิธีการวัดก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม มิเตอร์ตัวต่อไปที่จะทำการวัดนะครับ จะเป็น ค่าความจุที่สูงขึ้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นค่าความจุที่ 47 ไมโครนะครับ ถ้าวัดในย่าน 2 ไมโครนะครับ ก็จะไม่ขึ้นนะครับ เลยต้องเปลี่ยนนะครับ ไปเป็นย่านที่ สูงขึ้นอีกนะครับ 20 ไมโครก็ไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับ ก็ต้องวัดในย่าน 200 ไมโครนะครับ ตัวนี้ ครับ ก็จะอ่านค่าได้นะครับ 43 44 ไมโครนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะไม่ค่อยละเอียดนะครับ เป๊ะๆนะครับ แต่ว่าพอเป็นแนวทางในการวิเคราะห์การซ่อมเบื้องต้นได้นะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูย่านการวัดกระแสกันนะครับ จะต้องถอดสายนะครับ สายสีแดงนะฮะ มาเสียบในช่องตำแหน่งที่เขียนว่า 20 แอมป์นะครับหรือ 20A นะฮะ ลองการวัดกระแสในครั้งนี้นะครับผมจะใช้หลอดไฟ 220 โวลต์ 40 วัตต์นะครับในการวัดนะครับ หลอดตัวนี้นะครับจะกินกระแสเท่าไหร่นะครับเรามาทดลองวัดกันดูนะครับ ซึ่งการต่อสายในการวัดนะครับ มิเตอร์นะครับจะเป็นส่วนหนึ่งของวงจรนะครับจะเป็นการต่อแบบอนุกรมนะครับ คือไฟจะไหลผ่านมิเตอร์นะครับกระแสจะไหลผ่านมิเตอร์นะครับไปเข้าโหลดนะครับแล้วก็มิเตอร์ก็จะทำการอ่านกระแสนะครับจากโหลดนะครับ จะเปิดสวิตช์นะครับ เสียบปลั๊กเปิดสวิตช์นะครับตั้งไว้ในย่าน 20 แอมป์นะครับ ครับเปิดสวิตช์แล้วนะครับ กระแสที่อ่านได้นะครับอยู่ที่ 0.18 แอมป์นะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับไฟหลอดไฟ 220 โวลต์นะครับ 40 วัตต์ตัวนี้นะครับจะกินกระแสอยู่ที่ 0.18 แอมป์นะครับ นี่ก็คือหลักการวัดและวิธีการวัดกระแสสำหรับไฟกระแสสลับนะครับ เช่นเดียวกันนะครับในการวัดกระแสของไฟกระแสตรงนะครับหรือว่าไฟ DC นะครับก็จะมีหลักการวัดเหมือนกับวัดไฟกระแสสลับนะครับเราก็ตั้ง select meter นะครับมาไว้ในย่านแอมมิเตอร์ในกระแสตรงนะครับดังรูปนะฮะ แล้วก็นำมิเตอร์นะครับมาต่อนะครับเป็นส่วนหนึ่งของวงจรนะครับคือการอนุกรมนะครับ วิธีการนี้นะครับผมจะจำลองสถานการณ์การ ชาร์จแบตเตอรี่นะครับด้วย switching นะครับแล้วก็เอาแอมมิเตอร์นะครับมาคั่นกลางนะครับในการวัดกระแสนะครับ สายลบนะครับจากขั้วลบของ switching นะครับจะมาเข้า ขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับ ส่วนสายบวกนะครับ จากขั้วบวกของ switching นะครับจะมาผ่าน มิเตอร์นะครับแล้วก็มาเข้าขั้วลบของ แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้จะชาร์จไฟที่ 14 โวลต์นะครับ โดยการชาร์จแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับ มาดูกันนะครับว่าจะได้กระแสที่เท่าไหร่นะครับวัดกระแสได้ที่เท่าไหร่นะฮะ ผมจะทำการ คีบต่อวงจรเลยนะครับว่าจะอ่านกระแสได้เท่าไหร่นะครับ ครับทำการต่อวงจรแล้วนะครับ กระแสที่อ่านได้นะครับในขณะชาร์จนะครับ คือ 0.5 นะครับ 0.5 ประมาณ 0.4 0.5 ประมาณนี้นะครับ กระแสที่ชาร์จในวงจรนะครับมิเตอร์อ่านได้จะยังไม่นิ่งนะฮะประมาณ 0.3 กว่าๆนะครับ สำหรับ switching ชาร์จไฟที่ 12 โวลต์ชาร์จแบตเตอรี่ มอเตอร์ไซค์นะครับ กระแสจะวิ่งอยู่ที่ราวๆประมาณ 0.2 ถึง 0.4 นะฮะประมาณนี้ครับ คุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับคลิปวิดีโอการใช้มัลติมิเตอร์ดิจิตอลเบื้องต้นนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าคงมีประโยชน์บ้างนะครับไม่มากก็น้อยนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ช่อง JEK DIY ด้วยนะครับสวัสดีครับ